สวัสดีจ้าคุณครูนี้หนึ่ง
สวัสดีค่ะ นักเรียนเติมเต็ม เติมเต็มค่ะวันนี้เติมเต็มมาทำอะไรคะ ข้างหน้าเติมเต็มชิมรสใช้อะไรชิมรส
ชิมรส มะนาวจับส้ม
อ๋อเราเอามะนาวเอาน้ำส้มเอาน้ำตาลเอาเกลือมาชิมรสใช่ไหมคะ มีอะไรขมๆด้วยเมื่อกี้ อะไรขมๆหยิบของขมๆขึ้นมา มันคือมะระ
มะละ
มันมีรสขม
จุ๋ม
ขม ชอบไหมคะมะระชอบมะระไหม ไม่ชอบ ชิมแล้วเหรอ
อันนี้ไม่ชอบ
รู้ได้ยังไงยังไม่ได้ชิมเลยอันนั้นน่ะ
หนูไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ชิมรส
<laughs>
ชิมอันนี้ก่อนละกัน
อ่ะ ชิมค่ะ ชิมแล้วก็บอกนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
ไม่อะไร
ไม่อร่อยมันเค็มใช่ไหมคะ
ตุ้มปะ
น้ำส้มเหรอ
อืม
อืมรสชาติเป็นยังไงน้ำส้ม
อะไร
อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะ
ใช่ นี่ด้วย
โอ้โหตักเยอะจัง
แต่ที่ไม่ดี ก็ไป อร่อย
หวานหวานไหม
หวาน
หวานอาทิตย์ เป็นยังไงมะนาวเป็นยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว มะระมั่ง
ไหนมาละ
ชิมมะระมั่ง
ไหนอันนี้มัน
ค่ะ กัดเคี้ยวเหมือนเมื่อกี้แหละ เป็นไง
จุ๋ม
จุ๋มขมใช่ไหมคะ เอ อันนั้นตาลอยู่ไหนหวานหวานอ่ะอันหวานหวานน้ำตาลอ่ะ
อืมนี่
อ่ะยกแก้วขึ้นมาค่ะ น้ำตาลมีรสชาติยังไงคะอันนั้นแก้วนั้นมีรสชาติยังไง
อะไร
อร่อยมันเป็นยังไง
หวาน
หวานมากใช่ไหมคะเอาต่อไปแก้วน้ำส้มค่ะยกแก้วน้ำส้มขึ้นมา น้ำส้มเป็นยังไงคะ
อะไร
อร่อยรสชาติเป็นยังไงรสชาติของน้ำส้ม
อะไร หวาน
หวาน ต่อไป อันนี้เกลือ
เออ
เกลืออร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยรสชาติเป็นยังไง
จิ้ม
เค็ม
เปรี้ยวนะเปรี้ยว
ค่ะ มะนาวมีรสชาติยังไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
หนูลองชิมก่อนนะ
แล้วมะระล่ะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก แล้วมะระล่ะ
ผม
ขมอ่ะหยิบมะระขึ้นมาด้วย น้อง TemTem ได้กินมะระ มะระมันมีรส
รสชาติผม
รสชาติขม
ไม่ได้
เราดูแลลิ้นยังไง เราแปรงอะไรทุกวัน เราแปรงอะไรทุกวัน
แปรงฟัน
แปรงฟันแล้วเราก็แปรงอะไรด้วย
ลิ้น
แปรงลิ้นแล้วเราก็ดื่มน้ำ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบายเพื่อนๆด้วย
บ๊ายบาย